สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เร็วน้องเค้กสวัสดี
สวัสดี
Hi everyone,
ให้ วัน
welcome to ฮะ Welcome to น้องเค้ก Channel น้องเค้กมีอะไรคะวันนี้
น้องที่มีน้อง
อ๋อ น้องเค้กมีน้อง ไหนน้องอยู่ไหน อยู่นี่
น้องอยู่ในรู
น้องอยู่ในรู น้องเค้กอยากได้น้องไหมคะ
น้องอยากได้น้องอยากได้น้องค่ะ
อยากได้น้องค่ะ
มาแม่แกะให้หน่อย
เอามามิแกะให้หน่อยนะมามิช่วยแกะนะ ไหนไหนแกะทางนี้ แกะทางนี้ แกะทางนี้ แกะทางนี้
แกะได้ไหม
แกะได้ไหม
น้องแกะได้ไหม น้องแกะได้ค่ะ
แกะได้ค่ะ โอ้ มันต้องเอาอันนี้มาแกะก่อน
อันนี้มาแกะ
ว้าว พร้อมยัง พร้อมยังคะ หนึ่ง สอง เอ้า เป็นอะไรลูก อึ๊บ นี่ออกมาแล้ว ว้าว ว้าวสิ
ว้า
ว้า
ว
ว น้องชื่ออะไรดี เอาน้องชื่ออะไรดีคะ
แกะ
ฮะ
แกะน้อง
เอาแกะก่อน อันนี้น้องพูดสิ
แกะ
อันนี้ขวดนมพูดสิคะ
นี่กูน้อง
อันนี้ทิชชู่
แกะ
ทิชชู่พูดสิลูก
แกะแกะน้อง
น้อง อันนี้
แกะ
ค่ะ อันนี้ทิชชู่ไหนทิชชู่ พูดก่อน ทิชชู่
ชิว ชิว
diaper
แกะ
potty
พอดี
milk bottle
นี่วัตถุ
โอเค อันนี้ baby
อันนี้บีบี
baby โอเค อยากได้ baby ใช่ไหมคะ เดี๋ยวมีแกะให้นะ อุ้ย ไหนดูซิแกะยังไง
ยังไง
มันผูกเชือกด้านหลัง พร้อมยัง พร้อมยัง แกะก่อนนะ แกะก่อนนะ อุ้ย น้องออกมาแล้ว น้องออกมาแล้ว ว้าว ขอบคุณค่ะ อยาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะทำยังไง
เดี๋ยวมา
ไหว้ด้วยสิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ daddy แล้วยัง daddy ซื้อมาฝาก
เดี๋ยวที่จะมาฝาก
ขอบคุณค่ะ daddy ด้วยเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มหวานให้ daddy หน่อย
นี
นี่ อุ้มน้องห่น่อย อุ้มน้องหน่อย โอ้ น่ารักจังเลย อันนี้เดี๋ยวค่อยเล่นเนาะ
นม นม
อ๋อ นม เอานมให้น้องกินเหรอคะ เดี๋ยวนะคะ
เฮ้ย
อ้าวน้องกินนมไง ไหน มือเหรอ อ๋อ อันนี้ออกใช่ไหมอ่ะ เอาน้องนอนก่อน อ่ะ น้องนอนตรงนี้ กินนม กินนม น้องกินนมอ่ะ เค้กหันมาทางนี้อ่ะ โอ้น้องกินนม น้องกินนม บอกน้องกินนมเยอะๆนะคะ อุ้ยชอบไหมคะ เค้กชอบไหมคะ น้องเค้กชอบดูแลน้องไหมคะ ค่ะ โอ้ น่ารักจังเลย น้องอิ่มหรือยัง
ผม
โอ้เดี๋ยวหวีผมให้น้องด้วยนะคะ อ้ามอ้าม อ้ามกินนมเยอะๆ จะได้จ้ำม่ำนะ บอกน้องนะ
โอเคดูแลน้อง
เค้กดูแลน้อง เค้กรักน้องไหมคะ
ไง
เค้กรักน้องไหมคะ
ของน้อง
อ๋อ อันนี้ของน้องเหรอ หัวใจให้น้องนะ เอาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะ โอเคนะ พอยัง น้องปวดอึไหม ถามน้องสิ
น้องมาเปิด
อ๋อ น้องไม่ปวดนะ น้องกินอยู่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวถ้าน้องปวดอึพาน้องมาอึนะ โอเค บ๊ายบายหน่อย
ยายกินไก่
ฮะ
ยายกินไก่
อ๋อ ยายกินขนมลูก ยายกินขนมหน้าบ้าน โอเคนะ โอเค ไปแล้วยัง โอเค ไปแล้วยังคะ
ยังไม่ไป
เนี่ย บ๊ายบายกล้องก่อน น้องเค้กไปดูแลน้องก่อนนะคะ พูดสิ เค้กไปดูแลน้องก่อนนะคะ พูดสิลูก
ดูแลน้องก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บาย
เจอกันใหม่ค่ะ
เจอกันใหม่
จุ๊บจุ๊บด้วย ส่งยิ้มจุ๊บจุ๊บด้วย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว
บายบายชุบชุบ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บกล้อง บ๊ายบาย บ๊ายบายนี่ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ยิ้มหวาน
บายบายกล้อง
บ๊ายบายกล้อง จุ๊บจุ๊บด้วย
จุ๊บจุ๊บ
ยิ้มหวาน <laughs> เจอกันใหม่ค่ะ พูดสิลูก
เจอกันใหม่ค่ะ
ไปละ ไปดูแลน้องละ